ส่วนเรื่องราวต่อมาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่ง ชื่อว่าคุณธนุธรรมจันโทกุลนะครับ ในวงอาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยเขาให้ฉายาว่าเป็นอาสากู้ภัยหัวใจเทวดาครับ ต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้คุณธนุธรรมเคยประสบอุบัติเหตุแล้วเสียโฉมทั้งใบหน้าเลยนะครับ แต่นั่นก็ไม่ทำให้เขาย่อท้อในการที่จะช่วยเหลือสังคม ช่วยมาแล้วนานกว่า 30 ปี เรื่องราวของชายคนนี้จะเป็นอย่างไรติดตามชมกันครับ
ผมนายธนุธรรมจันโทกุลหรือในวงการกู้ภัยเขาเรียกผมว่าป๋านุครับปีนี้ก็อายุ 63 ย่าง 64 แล้วครับที่ผมเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เกิดจากอุบัติเหตุ แก๊สระเบิดเมื่อปี 2533 วันที่เกิดเหตุเนี่ยวันนั้นผมน่ะไปหาป้าป้าเนี่ยอยู่บ้านพักนิคมมักกะสันวันที่เกิดเหตุจริงๆไม่มีใครคิดหรอกครับวันนั้นพอดีมันรถมันติดมารู้อีกทีก็คือว่าไฟเนี่ยวิ่งเข้ามาถึงรถแล้ว แล้วเราก็หนีออกมาแต่ว่าถามว่ากลัวไหมตอนนั้นกลัวมากครับตกตะลึงแต่ความกลัวเนี่ยมันคิดว่าทำยังไงให้มีตัวรอดออกมาได้เท่านั้นเอง สมัยก่อนนี้ผมทำงานอยู่ที่จักรวรรดิเป็นคอนโดผมตำแหน่งก็คือ project engineer เงินเดือนผมอะ30,000 กว่าบาท ถามว่าน้อยไหมไม่น้อยนะสมัยก่อนเงินเดือนสูงมากเมื่อปี 30 พอตัวเองมาประสบเหตุปุ๊บทุกอย่างล้มหมดครับผมเสียทุกอย่างเสียแม้กระทั่งครอบครัว ผมมาฟื้นมารู้สึกตัวตอนที่อยู่โรงพยาบาลก็เลยถามพยาบาลว่าผมมาอยู่ที่โรงพยาบาลได้ไงทาง โรงพยาบาลก็บอกผมว่ามีอาสาป่อเต็กตึ๊งเป็นผู้นำส่ง ตั้งแต่นั้นผมก็เลยมาคิดว่า ถ้าผมออกจากโรงพยาบาลได้ผมก็จะขอมาทำกู้ภัยชีวิตผมพุ่งตรงเลยผมออกจากบ้านมาเนี่ยมีแต่คนมองมีแต่คนรังเกียจเดินสวนกันนี่เขาเดินหนีเลยครับแต่เราเป็นแบบสภาพอย่างนี้เราต้องรับสภาพตัวเราเองได้เอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าเราไปเจอสภาพอย่างนี้เราก็ต้องกลัวต้องรังเกียจผมยอมรับว่าตอนนั้นน่ะท้อนะฮะท้อกับชีวิตแต่คำว่าท้อมันมีแต่ผมไม่ถอยผมเอาความดีชนะใจเขาผมทำความดีผมสู้กับชีวิตทุกอย่างที่ผมช่วยได้ผมช่วย ไปสมัครเป็นปอยตึงเขาไม่รับ เขาบอกสภาพนี้กลับไปรักษาตัวเถอะ เผอิญมันมีศูนย์วิทยุศูนย์หนึ่งศูนย์จิมพีเขาเพิ่งเปิดใหม่เขาก็มาชวนไปทำ ก็เลยเข้าไปทำกับเขา ถามว่ากลัวตายไหมกลัวแต่คนเรามันถึงที่ตายอยู่ตรงไหนก็ตาย มันอยู่ที่ใจเรามากกว่า หลังจากนั้นไม่นานก็มีไปเจอพวกอาสาของปอยตึงอ่ะเขาเห็นเขาก็ถ่ายรูปไป พอหลายๆปีเข้าทางมูลที่ป่อเต็กตึงก็เห็นว่าเราทำ เขาก็เลยให้เราเข้าจะเป็นมูลที่ไหนก็แล้วแต่ เขาสอนให้กู้ภัยเป็นคนดีมีจิตใจเมตตารู้จักรักรู้จักสามัคคีและมีอภัย
แต่ก่อนแกก็ทำตรงเนี้ยทำเรื่อยๆอ่ะผมก็มาทำกับแกเนี่ยแหละไปไหนก็ไปกับแกด้วยกัน ไปแจกของไปทำอะไรอย่างเงี้ยไปทุกที่อ่ะวิ่งเคสก็ไปกับแกแต่ก่อนยังไม่มีรถครับแล้วก็มา วิ่งไปกับแกด้วยกันดูแล้วก็แกก็ใช้ได้มีน้ำใจ ช่วยเหลือกันมีน้ำใจต่อผู้อื่นเงี้ยชอบช่วยเหลือพาไปส่งโรงพยาบาลฟรีเอาของไปให้เขาอย่างเงี้ย ไปตามเคสผู้ป่วยอนาถาอย่างเงี้ยเขาขอมาแล้วก็ไป
แกก็เป็นคนดีนะก็คือช่วยเหลือสังคมมาตลอด นะครับ เรื่อง ช่วยเหลือสังคมอย่างเช่นช่วยเหลือพระบาทวัดพระบาทน้ำพุเราก็รวบรวมพระป่ากันตอนนั้นนะแกก็มาหา บอกว่าเนี่ยพอดีจัดงานเนี่ยจะไปช่วยเหลือคนติดเอดส์ที่ว่าพระบาทน้ำพุ แหละจากนั้นมาเราก็รู้จักกันมาตลอดเลย
กู้ภัยให้อะไรเรา ก็คือให้เราได้เห็นได้พบ กับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากถามว่าแล้ว เราได้ละเราได้ความสุขครับความสุขที่ได้เห็นเขามีรอยยิ้มเราไม่มีเบี้ยเลี้ยงไม่มีเงินเดือนไม่มีสวัสดิการทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราทำจากใจถามว่ากลัวตายไหมทุกคนฮะกลัวตายแต่คนเรามาเลือกที่ตายไม่ได้ถ้าเราจะตายในขณะที่เราไปช่วยคนก็ช่างมันนะครับมันหนีไม่พ้น แล้วเราเห็นรอยยิ้มจากเขาเราก็ภูมิใจว่าเราได้ช่วยเขาแล้วทุกวันนี้ผมทำนะผมไม่ได้ต้องการอมิตรสินจ้างไม่ต้องการคำขอบคุณหรือขอบใจขอให้เห็นรอยยิ้มจากผู้ป่วยหรือญาติเขาผมก็ภูมิใจแล้ว
ตอนที่โดนน่ะ เราไม่รู้ตัวนะ ไม่รู้ตัวเป็นอาทิตย์อยู่โรงพยาบาลตั้งนานว่าแม่จะไปโรงพยาบาลน่ะ แม่จะไปยังไงเวลาลงกระไดก็ลงไม่ได้หนูคนนี้มาหาม่า พาม่าไปโรงพยาบาล เขาดูแลม่าบางทีไปเฝ้านะไปส่งม่าโรงพยาบาลหรือยังไปเฝ้าหมอบอกให้กลับเขาก็รับอาม่ากลับมาส่งบ้านทำอย่างดีเลยคุณเนี่ยเหลือล้นเลยน้ำใจเขา ยอด
แล้วทุกวันนี้สบายใจที่ได้ทำตรงนี้ ถามว่าจะทำไปถึงเมื่อไหร่ ลมหายใจเฮือกสุดท้ายมาเมื่อไหร่วันนั้นคือวันที่จะหยุดทำ
ได้ฟังเรื่องราวของคุณธนุธรรมแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหเรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
คือแม้ว่าในเรื่องของทางกายเนี่ยอาจจะไม่มีความพร้อมสักเท่าไหร่แต่ทางใจอันนี้ผมนับถือใจของพี่จริงๆ
ค่ะ
ทำมา30 ปีนี่ไม่ธรรมดานะครับอยากจะได้เป็นต้นแบบเหมือนกันในการใช้ชีวิตและจริงๆคุณผู้ชมเห็นเรื่องราวของคุณธนุธรรมแล้วเอาไปเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ นะคะครูทำแทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะช่วยเหลืออุบัติเหตุหรือแม้แต่เดินทางไปช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ
ครับ
HIV ที่วัดพระบาทน้ำพุอันนี้ก็ทำมาแล้วหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันนะคะ
นะ ครับ ครับ